ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูส้มผัก ส้มผักคั่นเมื่อวานนี่เป็นแล้ว
ปลาส้ม
ปลาส้มทอด ต้มหน่อไม้
แต่แนวกินพี่น้องเอ้ย
ส้มผัก
อยู่กรุงเทพเบิดแต่แนวกิน อยู่บ้านเฮามันอึด
อืม มื้ออื่นพอดี มื้อแลง ลาบหมูเพิ่นก็
มีน้ำมีไหน
อืม
ว่าลาบเป็ดหม้อนั่นซื่อๆ
ลาบหมูพี่น้องซื้อเพิ่นจ้ะ ส้มผักคั่นมื้อวาน กินได้หลายพี่น้อง
แรงบ่ บ่ไปเลยนี่
ไปยังยังเขาไปเชียงนอนอยู่
เป็นหยัง
มันจะมากินปลาส้มเนาะ มาจาก
อร่อยนะแม่ คนมากตัวปลาส้ม ใช่ มักปลาส้ม ถ้าซื้อเพิ่นซาวบาทได้น้อยเดียว ครึ่งหนึ่ง คำใหญ่น่ะ แต่ปลาส้ม
เหี่ยวปะ พี่น้องเอ้ย มันลายกินเบิดบ่เนาะ
อืม
มันหลายปีแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้องส้มผัก
ลาบหมูเด้อ หมูก็แซ่บแซ่บ มีแจ่วบองเลยพี่น้อง ซื้อมาคือกัน ใส่กับส้มผัก อื้อ เข้ากันคักพี่น้อง ปลาร้าสับ ส้มผัก ส้มปลา
แซ่บ คลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ส้มผัก เฮ็ดคือแม่น้องแช่ม เด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ใส่เกลือผงนัว น้ำตาลนิดนึง ข้าวเหนียวนิดนึง ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวหลายใส่ข้าวเหนียวหลายๆอ่ะ
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
สดหอนน้ำส้มผักนะพี่น้อง นัว พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ